สวัสดีครับ เรียนอาจารย์พิรดาสุริโย กับผมนายอาทิตย์เมืองแก้ว รหัสนักศึกษา หกสองสามเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งหกสาม
ดิฉันนางสาวสุนันทา คงพันสี รหัส หกสองสามเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งสามแปด หมู่เรียน ยี่สิบสามจุดห้า
ขอนำเสนอคลิปรายงานวิชากฎหมายปกครอง รหัสวิชา สองห้าหกสองห้าศูนย์หนึ่ง เรื่องกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง
ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ หมวด สิบ ศาล ส่วนที่สาม ศาลปกครอง มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ศาลปกครองมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีปกครอง อันเนื่องจากการใช้อำนาจทางปกครองตามกฎหมาย หรือเนื่องมาจากการดำเนินคดีคดีทางปกครองทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ ให้มีศาลปกครองสูงสุดและศาลปกครองชั้นต้น อำนาจศาลปกครองตามวรรคหนึ่ง ไม่รวมถึงการวินิจฉัยชี้ขาดขององค์กรอิสระ ซึ่งเป็นการใช้อำนาจโดยตรงตามรัฐธรรมนูญขององค์กรอิสระนั้น มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด การบริหารงานบุคคลเกี่ยวกับตุลาการศาลปกครองต้องมีความอิสระและดำเนินการโดยคณะกรรมการตุลาการศาลปกครองซึ่งประกอบด้วยประธานศาลปกครองสูงสุดเป็นประธาน และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งเป็นตุลาการในศาลปกครอง และผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งไม่เป็นหรือไม่เคยเป็นตุลาการในศาลปกครองไม่เกินสองคน บรรดาที่ได้รับเลือกข้าราชการตุลาการศาลปกครองทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติ สัญลักษณ์ของศาลปกครอง วงรีหมายถึงวงรีที่มีการเคลื่อนไหวหมุนไปตลอดเวลา เป็นการพัฒนาการอย่างไม่หยุดนิ่ง มีความก้าวหน้าอยู่เสมอ ดุลพาหะ ดุลหรือตาชั่ง เป็นเครื่องวัดหาความเสมอกัน หมายถึงการสมดุลเสมอภาค มีความเป็นธรรมและไม่โอนเอียงแก่ฝ่ายใด พระคทาจอมทัพเป็นพระคทาประจำพระองค์รเก้า เพื่อให้ความยุติธรรมแก่ประชาชนในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ กับทั้งเป็นมิ่งขวัญเครื่องเตือนใจให้ตุลาการศาลปกครอง และข้าราชการฝ่ายศาลปกครองปฏิบัติหน้าที่ให้บรรลุเจตนาอารมณ์ในการจัดตั้งศาลปกครอง พานใช้สำหรับอัญเชิญสิ่งสำคัญ ซึ่งได้แก่การอัญเชิญพระคทาจอมทัพ ซึ่งเป็นพระคทาประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ช่อชัยพฤกษ์ เป็นช่อใบไม้ ใช้สวมหัวเมื่อมีชัยชนะ หมายถึง ความมีชัยชนะในการคิดและการดำเนินการแห่งสมกิจทั้งปวงของศาลปกครองและสำนักงานศาลปกครอง
โครงสร้างของศาลปกครองนะครับศาลปกครองประกอบไปด้วยศาลปกครองสูงสุดศาลปกครองชั้นต้นศาลปกครองกลางและศาลปกครองในภูมิภาคนะครับ ลักษณะของคดีทางปกครองนะครับประกอบไปด้วย หนึ่ง เป็นคดีพิพาทระหว่างหน่วยงานปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกับเอกชนหรือระหว่างหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยกันเองนะครับและสองเป็นคดีพิพาทมาตราเก้าวรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ หน่วยงานทางปกครองมีหน่วยงานอะไรบ้างหน่วยงานทางปกครองหมายถึงกระทรวงทบวงกรมส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรมราชการส่วนภูมิภาคราชการส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจที่จะตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกาหรือหน่วยงานอื่นๆของรัฐและให้ความหมายรวมถึงหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายให้ใช้อำนาจทางปกครองหรือให้ดำเนินกิจการทางปกครองนะครับในที่นี้เจ้าหน้าที่ของรัฐหมายความว่าข้าราชการพนักงานลูกจ้างหรือบุคคลหรือผู้ที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานทางปกครองนะครับสองคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทหรือคณะกรรมการบุคคลซึ่งมีกฎหมายให้อำนาจในการออกคำสั่งหรือมีมติใดๆที่มีผลกระทบต่อบุคคลนะครับสามบุคคลที่อยู่ในบังคับบัญชาหรือในกำกับดูแลของกระทรวง หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ตามข้อหนึ่งหรือข้อสองนะครับประเภทของคดีที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองนะครับก็จะเป็น แบ่งออกได้เป็นห้าประเภทนะครับคือหนึ่ง คดีพิพาทอันเนื่องมาจากการกระทำทางปกครองฝ่ายเดียวนะครับซึ่งอาจแยกออกเป็นการกระทำทางกฎหมายหรือเรียกว่านิติกรรมทางปกครองนะครับและการกระทำ ทางกายภาพหรือที่เรียกว่าปฏิบัติการนะครับข้อสองคดีพิพาทอันเนื่องมาจากการละเลยต่อหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควรนะครับสามคดีพิพาทอันเนื่องมาจากการกระทำละเมิดทางปกครองหรือความรับผิดอย่างอื่นของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐอันเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมายหรือความเสียหายเกิดจากการออกกฎคำสั่งทางปกครองหรือคำสั่งอื่นๆหรือเป็นกรณีที่หน่วยงานทางปกครองละเลยต่อหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควรข้อสี่คดีพิพาทอันสืบเนื่องมาจากสัญญาทางปกครองเช่นสัญญาสัมปทานสัญญาจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภคเช่นคูคลองถนนสายส่งโครงการประปาของเทศบาลเป็นต้นนะครับและห้า คดีพิพาทคดีพิพาททางปกครองอื่นๆเช่นคดีที่กฎหมายกำหนดให้หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐฟ้องคดีต่อศาลปกครองเพื่อบังคับให้บุคคลต้องกระทำหรือละเว้นการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องที่ไม่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองนะครับก็ได้แก่ หนึ่ง เรื่องการดำเนินการเกี่ยวกับวินัยทหาร สอง การดำเนินการของคณะกรรมการตุลาการตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการนะครับ สาม คดีที่อยู่ในอำนาจของศาลเยาวชนและครอบครัวศาลแรงงานศาลภาษีอากร ศาลทรัพย์สินทางปัญญา และการค้าระหว่างประเทศศาลล้มละลายหรือศาลชำนาญพิเศษอื่นๆนะครับอำนาจการพิจารณาพิพากษาคดีของศาลปกครองสูงสุดนะครับ หนึ่ง คดีพิพาทเกี่ยวกับคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทตามที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดประกาศกำหนดนะครับ สอง คดีพิพาทเกี่ยวกับความชอบด้วยกฎหมายของพระราชกฤษฎีกาหรือกฎที่ออกโดยคณะรัฐมนตรีหรือความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีนะครับ สาม คดีที่มีกฎหมายกำหนดให้อยู่ในอำนาจของศาลปกครองสูงสุดนะครับ สี่ คดีอุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลปกครองชั้นต้นนะครับศาลมีอำนาจกำหนดคำบังคับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเช่น สั่งเพิกถอนกฎคำสั่งสั่งห้ามกระทำการทั้งหมดหรือบางส่วน สั่งให้ปฏิบัติตามหน้าที่ ภายในระยะเวลาที่กำหนด สั่งให้ชำระ เงินหรือส่งมอบสินทรัพย์ อ่าแล้วก็สั่งให้กระทำการหรืองดเว้นกระทำการนะครับสั่งให้ถือปฏิบัติต่อสิทธิหน้าที่ของบุคคลที่เกี่ยวข้องสั่งให้บุคคลกระทำละเว้นกระทำหรือเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ ก็กลุ่มของผมก็ขอ จบการนำเสนอในเรื่องของศาลปกครองแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับ